สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้เออมาเปลี่ยนน้ำเต่าเนาะพี่น้องเพิ่งสังเกตเนาะเอ่อเฮ็ดคลิป short ไปแล้วเนาะจ้ะเออเบิ่งลักษณะของเต่าเนาะจ้ะทุกคนฮู้บ่เต่าเป็นเต่าอีหยังเนาะจ้ะเนาะนี่เต่านี่เอ่อกระดองใต้ของเขายืดหยุ่นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะก็คือสิคงแบบนี้เนาะจ้ะบ่สามารถเอ่อขยับหรือว่ายืดหยุ่นได้เนาะจ้ะก็สิเห็นหัว <laughs> เห็นหัวเห็นขาของเขาเนาะจ้ะตัวนี้เนาะเบิ่งเบิ่งตัวนี้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นเอ่อยืดหยุ่นได้เนาะจ้ะเห็นบ่ เอ่อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขามีอยู่สามระดับ เขาสามารถยืดหยุ่นได้ เขาสามารถปิดสนิทเลยจ้ะสามารถลี้ภัยได้แบบแบบสบายใจเลยเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่เขาจะมีหางยาวๆพี่น้อง นี่พี่สาวเพิ่นเอามาแล้วบัดที่นี่ข่อยว่าเสียไปลอยอังคารตอนไปเอ่อ บุญลอยวันเพิ่นไหมจ้ะข่อยลืมไหมพี่น้องนี่สิได้ไปปล่อยวัดเนาะจ้ะเพราะว่าพระเพิ่นบอกว่าเอาไปไว้ปล่อยไว้อยู่ตรงที่มีคนไปท่องเที่ยวน่ะ หากินนะเขาสิจับ จับไปกินคือเก่าเนาะจ้ะบางคนเพิ่นนิยมกินเต่าเนาะจ้ะเนาะอันนี้เขาก็เฮ็ดอันบ่น้อยๆให้เนาะจ้ะเนาะ เออเขาก็สิให้กินผักบุ้งเขาก็กินดีๆดอกพี่น้องก็เปลี่ยนน้ำให้ซุมื้อแม่พี่น้องเออบ่น้อยๆจังซี่ล่ะเดี๋ยวเอ่อโอกาสดีๆก็สิเอาไปปล่อยอยู่วัดเนาะจ้ะก็เหลือตนเขาเนาะพี่น้องอืมรถตนพี่สาวนำอืม เพิ่นก็เอาเลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งอะเนาะ ด้วยหัวก็บ่รู้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้องก็เปลี่ยนน้ำให้เขาก็สิเอาผักบุ้งมาใส่ให้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะซื้อผักบุ้งสิบบาทเนาะจ้ะได้กินสามสี่มื้อเนาะจ้ะเนาะอืมซื้อผักบุ้งมาให้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิกัดกินพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนั่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิกัดกินของเพิ่นเห็นบ่หัวพอรอไปแหล่มากส่งส่งสิหิวแล้วพี่น้องหิวหิว ส่งเพิ่นสิหิวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อ่ะปล่อยให้น้องเต่ากินผักบุ้งเนาะจ้ะ เอ่อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามารับชมกันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจกันตอนนี้ก็บ่มีเวลาไปหาเพื่อนๆเลย เออขอบคุณหลายๆที่แบบว่ามาส่งกำลังแรงใจให้เนาะจ้ะเนาะแบบว่ายากยากพี่น้องเอ้ยพอดีเอ่อมาเบิ่งแม่เนาะพี่สาวก็ด่วนจากไปแบบกระทันหันคือว่า เราเอ่อ เสียชีวิตไปโดยที่ผู้ใดบ่คาดฝันเนาะพี่น้องก็เพิ่งเฮ็ดร้อยวันไปเนาะ อันนี้ก็เป็นเต่าเพิ่นมีตะภาพอีกเด้ตัวหนึ่งพี่น้องแต่ว่า มือฝนตกเขาเจ้าเอ่อดำดินหนีแม่พี่น้อง อยากกินผักบุ้งพี่น้องอยากกินผักบุ้ง <laughs> อ่ะแค่นี้ละพี่น้องสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีเอ่อโชคดีเอ่อทุกคนเลยจ้ะเด้อสวัสดีจ้า